สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับเนาะสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับสำหรับลาวพัฒนา วันที่31มีนาคม2568นะครับช่อง vip tammada กติมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ลุ้นล้มเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะช่อง vip tammada เด้อครับ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ พวกเขาสิมาพ้อกันทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะ เวลาเลขที่มันสิออกก็2 ทุ่ม ไปจนฮอด สองทุ่มยี่สิบห้า หรือว่า2เกือบ สองทุ่มครึ่งนี่แหละประมาณนี้นะครับเขาก็สิฮู้ผลแล้วครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกหลายๆนะครับทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะ สำหรับงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเนาะ ให้4กับ5มีใครจับคู่กันบ่บุนี่ เลขพี่น้องอ่ะเขาเอิ้นว่าเลขพี่น้องเด้อเนี่ย4กับ5นะครับเด้อ รอบที่แล้วเนาะเข้าเต็มๆเลยอาจารย์บ่มีผู้ใดอยู่นั่นแหละผู้เคยกับที่น้ำเฉพาะอาจารย์นี่แหละบ่ฮู้จักพลิกแพลง ต้องพลิกแพลงเอานะครับเด้อ ต้องพลิกแพลงเอาจับคู่กันเอาเองประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้ามันไผยังบ่ทันได้ยังบ่ทันโชคดีก็สู้ๆไปถ้ามันสู้บ่ไหวก็ให้เซาพักเซาเมื่อยเพราะว่ามัน การท้อแท้นี่เป็นการที่บ่มีความมั่นใจเลยเนี่ย อาจารย์เคยเห็นฟุ้นหน่อยๆฟุ้นหน่อยนิดเดียวนี่โอ้หยอดไปหยอดไป ไปชีวิตก็บ่วิดมันเพราะบ่วิด ไปตัดตัวใดตัวหนึงออกมันไอ้ตัวที่ตัดออกนั่นแหละมันมาน่ะ จักว่าเป็นจังไดทุกครั้งทุกเทียเลยเป็นแนวนั้น ประเภทเดียวกันนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งคือพอทุนเบิดเนี่ยเลขเดินดีดีเด้พอทุนเบิดเงินบ่มีแล้วเลขแยงแล่นดีแบบขนาดเลย หลับตาให้มั่วๆมันก็ยังมาเลยประมาณนี้ โชคดวงมันเข้าข้างเจ้ามืออย่างเดียว ไม่อยากเว้าครับ <laughs> ไม่อยากด่ามันแบบ <laughs> จังใดก็สู้ๆนะครับเนาะ เอามาเบิ่งงวดนี้บัดนี้ งวดนี้ก็ตรงกับวันที่31นะครับเนาะวันจันทร์31 31มีนาคมสิ้นเดือนแล้ววันจันทร์พูดง่ายๆ สิ้นเดือนอยู่ใครได้รับเงินเดือนแล้วมีเงินเดือนเหลือในยกมือขึ้นด้วย มีอยู่กับเขาติดเสื้อหลายละ <laughs> ที่เงินเหลือนะ เสื้อหน่อยเนี่ยเงินตี จังไหนอ่ะ ประมาณนี้นะครับนะอ้าวไล่ไปเลยวันที่31มีนาคม2568ลาวพัฒนาเด่น6กับ7เด้อ6กับ7เน้นที่7นะครับ7007เก็บไปเรื่อยๆ7117เอาทุกคนมาซื้อของ เดี๋ยวครับเด้อจับหนึ่งเด้อ เอาอะไรครับ เก็บไปครับเก็บไป มีคนมาหน้าบ้านก็เลยย่างไปเบิ่ง มีกล้องวงจรปิดรอบทิศรอบทางเหลียวเห็นเบิดอยากผู้ใดมาจังไง ตามนั่นนะครับเกิดพันนี้เนาะ70 71 72 73 74 62 63 64เด่นเด้อ72 73 74ระวังมันเบิ้ลอีกละ66 77หรือว่าเลขพี่น้องกันไว้นะ ชุดวิ่งกับระมัดระวังเพราะจากว่าระมัดระวังอะไรเนี่ยเนาะ ลงหลายๆอย่างมันจะขาดทุน เครื่องอุดเครื่องวิ่งเครื่องวิ่งเครื่องเจาะยามเขาเล่นวินมันปฏิมาเด่น ยามเขาเอาเด่นมาเล่นมันปฏิมาวินแบบนี้มันเป็นลักษณะโชคเขาดวงเขา ครับเกิดไปครับตามนี้แหละครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีก็แล้วกันเนาะ เฮงๆนะครับเด้อครับสาธุสาธุมาบทมาลางเลยแม่หลอกนี่เนาะ ขอให้สมาชิกทุกท่านได้เงินอาจารย์ก็สบายใจแล้วล่ะ มันเจ้าของบ่มีก็ได้ <laughs> ครับโชคดีโชคดีครับ